คลิปในวันนี้วิธีใช้งานหน้าจอพิธีกรสำหรับสมาร์ทโฟน DESVIEW P แปด Teleprompter พับเก็บได้รองรับกล้องและสมาร์ทโฟนครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันไหลมันเลื่อนขึ้นนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันของทาง DESView ครับ แล้วก็กดพลิกด้านนะครับ เพราะว่าเวลาใส่หน้าจอไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้แบบ manual ก่อน ก็คือใช้มือเนี่ยไปกดที่ตัวหน้าจอ ตัวนี้นะครับอเนกประสงค์รองรับการบันทึกวิดีโอด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือกล้อง พูดให้ดูผมก็สามารถที่จะพูดได้อย่างลื่นไหล ผมสามารถพูดได้แบบคล่องแคล่วไม่ติดขัด จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวสเปคของตัว Teleprompter DESVIEW P แปด ไปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบก็คลิปที่สองนะครับ ก็คือคลิปที่แล้ว มาถึงคลิปในวันนี้นะครับ เราจะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเลื่อนในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือว่าการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในแอปพลิเคชันได้นะครับ เข้าไปได้ทั้ง App Store หรือว่า Play Store นะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปเลยคำว่า DESView นะครับ มันก็จะเป็นโลโก้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปเขานะครับ แล้วเราก็เปิด ซึ่งตัว Teleprompter เนี่ยเราได้ประกอบไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวเฉพาะตัว Teleprompter ของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟใช้แบตอะไรนะครับ ตัวหนังสือที่จะมาเนี่ยมาจากตัวสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ หน้าตาเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเพิ่มบทพูดใหม่นะครับ แล้วคราวนี้นะครับผมจะมา Copy สคริปต์พูดนะครับ Copy สคริปต์พูดไปนะครับ เพื่อจะใช้กับตัวแอปพลิเคชันทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเลื่อนนะครับ ผมก็กดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ผมกดวางเลยครับ นี่ ตอนนี้สคริปต์พูดของเรานะครับ มาเรียบร้อยแล้ว ผมกด save เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ใส่สคริปต์เข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับ กด save ด้านตรงนี้นะครับเขาจะมีเขียนเป็นไฟล์ หัวข้อให้เราเลยนะครับว่า DESView T แปด ปุ๊บ พอเรากดเข้ามาครับ มันจะขึ้นเลื่อนแบบนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ มาดูที่แถบด้านล่างนะครับ สามารถพลิกได้ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย เราก็จะพลิกตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ตับปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ กด play ผ่านตรงกลางหรือว่ากด play ผ่านตัวหน้าจอได้เลยนะครับ ตั้งค่า speed นะครับ speed slow เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ fast ให้ช้าให้เร็วขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะมันเร็วไปเราก็กดช้าๆก็ได้นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นตัวหนังสือเนี่ยจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ เราสามารถปรับได้เลย อ่าตามความถนัดที่เรามองเห็นปุ๊บ คราวนี้ผมจะนำตัวบทพูดเนี่ยที่อยู่ในแอปนะครับ ไปติดเข้ากับตัวหน้าจอกระจกนะครับอ่าผมก็สามารถเลื่อนได้นะ ใช้นิ้วเลื่อนได้ แล้วก็กดพลิกด้านนะครับ เพราะว่าเวลาใส่หน้าจอไปแล้วเนี่ย เวลาใส่ตัวกระจกไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้แบบ manual ก่อน ก็คือใช้มือเนี่ยไปกดที่ตัวหน้าจอปุ๊บ มันก็จะเลื่อนแบบนี้เลย ซึ่งตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ด้านหลังบทพูดนะครับ อยู่ด้านหลังของตัวกระจก ซึ่งมันสะท้อนแสงได้ดีมากๆ เราไม่เห็นเลนส์กล้อง ตัวนี้นะครับ อเนกประสงค์รองรับการบันทึกวิดีโอด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือกล้อง กล้องมิเรอร์เลสและเว็บแคมรองรับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต ตัว Teleprompter P แปด นะครับ ขนาดกระทัดรัดพับเก็บได้พร้อมใช้งานได้ทุกเวลา ช่วยให้อ่านได้ลื่นไหลไม่สะดุดและไม่ต้องกังวลว่าจะลืมบทพูดนะครับ มาพร้อมกับ hood บังแสง สาม แบบ พูดให้ดูผมก็สามารถที่จะพูดได้อย่างลื่นไหล ถ้าเกิดมันเร็วไปอ่ะสมมุติว่ามันเร็วไป ผมมาปรับครับ ผมมาปรับความเร็ว ปุ๊บ สมมติว่ามันเร็วไป อ่าผมปรับความเร็วให้อยู่เท่านี้ แล้วผมก็เลื่อนได้ อันนี้คือใช้แบบ manual ก่อนนะครับ ปุ๊บ เลื่อนได้แล้วผมก็กด play Teleprompter P แปด รองรับการถ่ายแนวนอน และก็แนวตั้งเหมาะกับหลายรูปแบบงาน เช่นไลฟ์ขายของสอนออนไลน์ หรือว่าสร้างเนื้อหา เค โอ แอล Influencer กระจกแบบคุณภาพสูง ยี่สิบหก ชั้น พร้อมการส่งผ่านแสงที่มองเห็นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นข้อความชัดเจน ไม่สะท้อนแสง ผมสามารถพูดได้แบบ คล่องแคล่วไม่ติดขัดโดยการอ่านบทพูดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็สายตาของเราเนี่ยก็จะมองไปที่เลนส์โดยอัตโนมัติด้วยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถเลื่อนจากหน้าจอด้านขวามือนะครับปุ๊บเลื่อนมาแบบนี้เนี่ย มันสามารถที่ตั้งค่าได้นะครับ บรรทัดแรกเนี่ยคือสามารถให้ตัวหนังสือเนี่ยอยู่พอดีแถวหน้า อยู่ตรงกลาง หรือว่าอยู่ตรงริมขวามือนะครับ อันนี้สามารถตั้งได้เลย ตรงนี้นะครับตัวพื้นหลังเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้ น้ำเงิน ชมพู เหลือง แดง เราสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการให้มันสะท้อนสีอะไรนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นสีดำเพราะว่ามันเวลาสะท้อนแล้วเนี่ยมันอ่านค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเกิดใครอยากใช้สีอื่นก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีอะไรนั่นเองนะครับ แล้วเวลาเลื่อนเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอืมเลื่อนกลับมาปุ๊บ อันนี้ก็คือเรื่องของการตั้งค่าจากมุมขวานะครับนี่เราสามารถเปิด การใช้โหมดต่างๆ ได้ผ่านตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้คือการใช้งานแบบ manual อ่าแบบ manual ต่อมานะครับ จะเป็นตัวรีโมทที่เขาให้มา นี่รีโมทอยู่ในกระเป๋าแล้ว เล็กกระทัดรัดมาก อันนี้คือตัวรีโมทของเขานะครับ เราก็ใส่ถ่านเข้าไปเป็นถ่านขนาด สอง เอ นะครับ ที่ช่องด้านหลังนะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย อันนี้เราสามารถควบคุมได้เองเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่แอปพลิเคชัน ผมออกไปก่อน เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน ผมกดบลูทูธตรงนี้นะครับ แล้วก็อนุญาตนะ ตัวบลูทูธของตัวรีโมทตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ผมก็กดไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็จับคู่ครับ ง่ายมากง่ายมากนะครับ คือไม่มีอะไรยุ่งยาก เมื่อจับคู่ได้แล้วนะครับ ผมเปิดบทพูดเหมือนเดิม แล้วผมก็เอาตัวหน้าจอมือถือเนี่ยไปวางไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อใช้เป็นบทพูดปุ๊บจะใช้งานผ่านตัว นี้นะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ผมกดโอเค
ด้านบนปุ๊บให้มันเลื่อนให้มันหยุดแบบนี้เลยง่ายมากๆนะครับ นี่ที่ตัวด้านบนนะครับ กด กดเลื่อนไป กดหยุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่หน้าจอตรงนี้ อ่าเห็นไหมสามารถกดเร็วนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยคือกดความเร็วความช้านะครับ ด้านบนก็คือกด play ปุ๊บกดขึ้นกดลงนะครับ ก็คือเลื่อนตัวสคริปต์นั่นเองนะครับ เห็นไหมมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือว่าเราจะกด play ผ่านตัวตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคปุ๊บเห็นไหมมันจะเลื่อนปุ๊บหรือกดข้างบนก็ได้มันมีปุ่มโอเคอยู่ แค่นี้เองนะครับ เวลาผมจะใช้งานเนี่ยผมก็กด play เพื่ออ่านบท รองรับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตสำหรับการใช้งานเป็นปุ๊บหยุด อ่าแล้วผมก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมเนี่ยผมสามารถเลื่อนขึ้น เลื่อนลงเพื่อไปหาบทอื่นนะครับ เพียงหมุนก็สามารถเปลี่ยนระหว่างการถ่ายภาพแนวนอนและแนวตั้งได้ภายในไม่กี่วินาที พร้อมพับเก็บได้กระทัดรัดเพื่อการจัดเก็บที่สะดวก ช้าไปใช่ไหมครับ ผมก็กด speed ได้แบบนี้ อ่าเห็นไหมง่ายมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเป็นพิธีกรอยากเป็นพิธีกรแล้วรู้สึกว่าตัวเองพูดติดติดขัดขัดๆนะครับ สามารถใช้หน้าจอ DESView ตัวนี้นะครับ ราคาค่อนข้างประหยัดแถมใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อหน้าจอใหญ่ไม่ต้องพักพกแบบใหญ่ๆนะครับ แค่หน้าจอตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว และนี่ก็คือการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ DESView เพื่อทำให้หน้าจอของเราเนี่ยวิ่งแบบนี้ ง่ายมากๆนะครับ จะใช้เป็นมือก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นรีโมทบลูทูธตรงนี้ก็ได้ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน มีทั้ง iOS และ Android ครับ ใช้งานง่ายราคาประหยัด DESView Teleprompter P แปด ครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ
I'ma show you how to play.